สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ1 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ นี่ค่ะ ต้นถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่เพาะใส่ กับ ถาดของไข่ในห้างนะคะ ที่เป็นพลาสติกนะคะ เอามาเพาะนะคะ ตอนนี้โตขนาดนี้แล้วนะคะ สูงปลื้ดเลยนะคะ เพราะว่าตั้งไว้ในร่มนะคะ เขาก็ต้องรีบยืดเพื่อจะหาแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปปลูกกันนะคะ จะปลูกลงกระถางดีหรือว่าจะปลูกลงพื้นดินดีนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะ เอากล้าของต้น ถั่วแล้วก็ต้นแตงกวานะคะ ทดลองใส่กระถางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางของ คนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็ ปลูกใส่กระถางสามารถที่เราจะปลูกไว้กินเองได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะคะแล้วเราใส่กระถางไว้แล้วเขาโตทอดยอด แล้วบ้านไร่วังพยอมจะ ทำอย่างไรต่อนะคะ อันนี้ก็ แกลบดำจะไม่ค่อยเกาะกันนะคะนี่ค่ะ แต่รากเขาก็ออกแล้วนะคะ เราจะต้องรีบ เปลี่ยน เพราะว่ารากเขาเริ่มยาวเดี๋ยว จะมีปัญหาตอนหลังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ อ่อน ต้นอ่อนมากๆนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ใช้ดินที่ปลูกไม้มงคลนะคะ มาทดลองปลูกผักนะคะ ปกติแล้วก็จะไม่ใช้นะคะ เพราะว่า ดินเขาจะโปร่งเกินไปผักพวกนี้ต้องการความชื้น ที่หนาแน่นกว่าไม้มงคลทั่วไปนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เพาะมาในถาดเดียวกันกับ แตงกวานะคะ บ้านไร่วังพยอมก็จะมาทดลองใส่กระถางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางของคนที่มีพื้นที่น้อย หรือว่าอยู่บ้านจัดสรร หรือว่าอยู่ แฟลตอยู่ห้องเช่านะคะ สามารถที่จะปลูกผักกินได้นะคะ ก็คือตั้งกระถางเรียงกันแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะ ก็จะตั้งซ้อนกันแบบนี้นะคะ ตั้งซ้อนเป็นชั้นๆก็ได้นะคะ ก็เราก็จะสามารถปลูก ผักกินได้หลายๆอย่าง เพราะการที่ประหยัดในช่วงนี้ดีมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ หลายๆท่านก็คงจะรู้นะคะว่าสถานการณ์ทุกๆอย่างรอบด้านเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่เป็นที่ไว้วางใจไม่เป็นที่ เบิกบานใจสำหรับ เราชาวบ้านตาสีตาสาเลยนะคะ เพราะว่า ของทุกอย่างแพงหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เติมรถนะคะ อาหารการกินทุกอย่างราคาสูงหมด แถมยังมีเชื้อ โรคระบาด แถมยังมีการ สู้รบกันที่ต่างประเทศอีกนะคะ ก็ทุกอย่างรู้สึกว่าสถานการณ์ก็ย่ำแย่ลงจิตใจคนก็ยิ่งย่ำแย่ลงนะคะ ในการผ่อนคลายก็คือการปลูกต้นไม้ ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกความสวยงาม ปลูกความเพลิดเพลินใจนะคะ ส่วนแบบนี้ต้นไม่สมบูรณ์นะคะ เพาะพร้อมกันแต่เกิดทีหลังนะคะ ต้นไม่สมบูรณ์ก็จะยังไม่ เอาลงกระถางหรือว่าเอาไปปลูกนะคะ ตอนนี้ บอกตามตรงเลยนะคะว่า หลายๆคนนะคะ จิตตกมากๆนะคะ วันนี้อาจจะมี พูดให้เพื่อนๆหลายๆคน อาจจะคิดมากตึงเครียด ยิ่งดูคลิปยิ่งเครียดนะคะ ก็ จะมาชวนปลูกพืชผักนะคะ เราจะได้บรรเทาความตึงเครียด หลายๆด้านลงมาด้วยนะคะ ปลูกผักกินเองที่บ้าน บ้านไร่วังพยอมก็เลยชวนเพื่อนๆนะคะ มา ปลูกผักในกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็น ถั่วฝักยาวนะคะ ปกติแล้วก็จะไม่ใช้ดินนี้นะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะ เผื่อคนที่เขามีดินแบบนี้ปลูกแล้วจะได้ผลหรือไม่ได้ผล ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เอาถั่วกล้าถั่ว แล้วก็แตงกวานะคะ มาลงกระถางทั้งหมดก็ อย่างละ5กระถางนะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็จะมาอัปเดตจนกว่า เขาเจริญเติบโตแล้วก็มีฝักมีผลให้เราได้ชมได้กินกันนะคะ ส่วนอันนี้ที่เหลือเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะเอาไปปลูกลงดินตามปกตินะคะ อันนี้ก็เพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนเนื้อที่น้อย สามารถที่จะปลูกถั่วปลูกแตงกวาในกระถางได้นะคะ ก็จะมาแก้ปัญหาในตรงนี้ คือปลูกกินเอง ถั่วฝักยาวห้ากระถาง ก็ได้10ต้น ถ้าเขาเจริญงอกงามมีฝักเราก็พอจะได้เก็บกินนะคะ ส่วนแตงกวาก็เหมือนกันนะคะ ลูกเขาก็จะดก เราก็จะพอเก็บกินได้ มื้อต่อมื้อก็ยังดีนะคะ มื้อหนึ่งถ้าเราซื้อก็ ผักก็10 บาท 20 บาท เราก็จะประหยัดในตรงนั้นไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่บอกว่าสถานการณ์การหาเงินก็ยากขึ้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกผักในกระถาง เพื่อทดลองสำหรับคนเนื้อที่น้อย ก็ปลูกกินเองได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ